น้องอุ๋งอิ๋งทำสถิติ ใหม่3งานรวดทำสถิติอะไร3งานที่ไหนเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่ ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวสาวสาว <laughs> โอ้โหช่วง4ตีละ4งาน หลังมานี่นะ น้องอิงทำสถิติใหม่ให้กับวงการ เยอะมากเยอะมากนะครับ งานแรกที่เห็นชัดๆนะครับเมื่อวันที่23นะครับบ้านหนองไม้งามตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดนะจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้โหถ้าพูด ภาษาไอ้นั่นก็คือ วิกแตก วิกแตกอาจจะไม่ได้ตามเป้าถึงล้านแต่วิกแตกคน 4-5 พันคนนะครับ ซึ่งเจ้าภาพประทับใจมาก ในการจัดจ้างหลังจากไม่ได้จ้างมา20ปีมั้งเท่าที่ฟังคนจัดนะ ไม่ได้จัดที่นี่มา20ปีแล้วก็เจ้าภาพ หลังจากแสดงเสร็จนะครับ เซ็นสัญญา3งานติดอีกของปีฤดูกาลหน้าโอ้โห นี่แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ น้องเนี่ย ทำหน้าที่แทนบอสโจแบบเต็มๆก็คือรับเจ้าภาพพูดคุยกับเจ้าภาพถ่ายรูป หน้าเวที โน่นนี่นั่นคนแน่น นะทุก เขาเรียกเข้ามาโอ้โหเห็นแน่นตั้งแต่หน้าเวทีเลย งานแรกที่น้องอิงทำสถิติ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ หาดูได้ยากในวงการที่จะทำแบบ ต่อเนื่องแล้วติดต่อแบบนี้กับวงหมอลำวงหนึ่งนะ ที่มีนักร้องนำ เด่น ถือว่าเด่นและไม่ใช่ตัวแสดง พระเอกนางเอกแต่เป็นนักร้องนำเด่นคนเดียวในวงที่ ดูด FC มาได้ขนาดนี้ดูด พ่อพ่อแม่แม่มาได้ขนาดนี้สุดยอดใครว่าสุดยอดคอมเมนต์มา <laughs> งานที่สองนะ ก็คือบ้านนาใหญ่ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะ เมื่อวานนี่แหละ ก็โอ้โห คนแน่นนะครับคนแน่น เจ้าภาพ เขาเรียกว่าเก็บ วิก ได้หลายเลยกันกำไรแล้วกำไรขายบัตรแข็งได้เมื่อวานเนี่ย 3-4 พันใบ ขายล่วงหน้านะ 3-4 พันใบหรือ 5,000 ใบประมาณนั้น เป็นอีกงานหนึ่งที่ เจ้าภาพประทับใจแล้ว จ้างต่อในอนาคตอันนี้ไม่เห็นว่าเซ็นสัญญาหรือเปล่านะแต่พูดถึงว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดในการ นำวงหมอลำแล้วก็ดูได้ประทับใจเรียกคนดูมาเรียก โอ้โหถามหน่อยว่า น้องอีสานน่ะอีสานใต้นี่ไปแบบแทบทุกจังหวัดเลยไปมีคนดูมีคน เยอะมากนะ ปีนี้ศรีสะเกษน้อยก็จริงแต่โอ้โหรอบๆนั้นงานเยอะแน่น ทำให้เจ้าภาพสามารถจ้างต่อแล้วก็ประเมินได้ว่าจะมีกำไรขาดทุนในอนาคต อะไรที่ ดูแล้วยิ่งดูยิ่งมีความสุขยิ่งดูใครมีความสุขมันลุงคอมเมนต์มา <laughs> งานที่3คืนนี้นะครับคืนนี้วันที่25นะที่โรงเรียนไตรมิตรพิทยา ตำบลสะพังอำเภอบ้านแก่นบ้านแท่นนะบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิคืนนี้นะ เป็นงานที่จะ ระดมทุนเพื่อที่จะสร้างศูนย์เด็กเล็ก นะติดแอร์ ขายบัตรล่วงหน้าไปแล้ว เขาเรียกอะไรอะเยอะรายได้อะเป็นล้านบาทแล้วอะเป็นล้านบาทจากการขายบัตร จะบอกว่ามันไม่ทุบสถิติก็ไม่รู้จะบอกว่าแบบไหน ที่ หมอลำวงหนึ่งสามารถทำแบบ ทุกวัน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 เลยนะตลอดนะ ยุคนี้จ้างสาวน้อยแล้วขาดทุนยากถามว่ามีโอกาสขาดทุนไหมก็มีถ้ามันไปตรงฝนตก หรือไม่ก็ได้กำไรนิดนิดหรือไม่ก็ เสมอตัวแต่ขาดทุนแทบไม่มีเลยแทบไม่มีหายากมาก วันนี้ก็ สาดไปปูหน้าเวทีตั้งแต่9 โมง9 โมงอะเวทียังไม่ตั้งเลยอะสาดไปแล้วอะคิดดูเอาว่ามันพีคขนาดไหน <laughs> คืนนี้ตามดูกันนะครับว่าFC ลูกสาวจะไปรอรับอะไรตอน6 โมง 7 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งนี่นะก่อนที่ลุงจะลงคลิปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ประทับใจก็เลยอยากบอกว่าสิ่งที่เราเห็นเราทำแล้วมีความสุขสุดยอดนี่คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสน้อยหรือบอสใหญ่หรือบอสวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนที่จะมาดูแลแทนพ่อโจณเวลานี้โดยพ่อโจเนี่ย ทิมวงภาษาอีสานเนาะลุงก็ชักจะเริ่มเข้าใจแล้ว <laughs> ไปทำคลิปทำโน่นนี่นั่นนะขึ้นวงน้อยมากนะน้อยมากมันเป็นความสุขที่เราสัมผัสได้และอยากดูอยากรู้นะลุงก็เล่าตามภาษาลุงนะฝากด้วย <laughs> ก็อีกเรื่องนึงอยากฝากพ่อพ่อแม่แม่ไว้นะครับ สายตาเราสำคัญนะ อย่าถ้าใช้แว่นตาท้องตลาดจะทำให้สายตาเราเสื่อมมันไม่มีตัวกรองแสง ก็เป็นห่วงเรื่องนี้ก็ฝากให้ดูแลสายตาตัวเองนะแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้แว่นแบบนี้ที่มันมีตัวกรองแสงสีฟ้าอย่างดีนะ ไอ้นอ อย่างนั้นเนี่ย ถ้ามันโดนแสงมันจะเป็นสีฟ้าอันนี้มันไม่มีอันนี้มันมีเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ตัวกรองแสงมันจะช่วยทำให้สายตาเราดีและสบายนะ ใครต้องการที่จะเปลี่ยนมาใช้แว่นรุ่นนี้นะลุงแนะนำเลยอันนี้ต้องทำอย่างนี้ถึงจะเห็นเนาะ เนี่ยลุงแนะนำเลยนะครับ199ส่ง49 199ส่ง49เนี่ย นะ ลุงมีทุกคลิป ก็จะบอกว่าเป็นห่วงจริงๆไม่งั้นจะเป็นต้อจกต้ออะไรเงี้ยแล้วดูแล้วแสบแสบอันนี้มันช่วยได้ลดได้นะครับ วันนี้เราก็มาลุ้นว่าที่บอกว่าร้านแตกไปแล้วอ่ะคนจะขนาดไหนมาลุ้นว่าหน้าเวทีจะยังไงรับลูกสาวขนาดไหนเย็นนี้จะมีแถวยาวไหมลุ้นกันอีกเมื่อวานนี้แถวยาว20 นาทีได้มั้งกว่าจะหมดแถวอะเมื่อวานอะ เป็นภาพที่เรา คุ้นเคยกันดีๆในสมาชิกใน FC เนอะ แล้วก็มีความสุข ก็เห็นก็อยากจะให้กำลังใจลูกสาวดูไม่เบื่อดูแล้วดูอีกช่องโน้นช่องนี้ช่องนั้น นะลุงถึงได้บอกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งนี่ทุบทำลายสถิติเพิ่มสถิติใหม่ๆอีกมากมายสำหรับวงการหมอลำแล้วก็สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ้าสถิติของสาวน้อยนี่ ตั้งแต่ตั้งวงมาปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีใครทำได้เท่าน้องอุ๋งอิ๋ง นะไม่จริงก็เถียงลงมาถ้าจริงก็คอมเมนต์บอกด้วย <laughs> มันเป็นอะไรที่สุด ของวงเลยแค่ เด็กอายุ16เข้ามาเพียง2ปีเปลี่ยนวงได้เยอะขนาดนี้เปลี่ยนความสุขเปลี่ยนงานเปลี่ยน เงินเปลี่ยนโอ้โหสัพพ ทุกๆอย่าง ให้กับวงให้กับทุกคน นี่แหละลุงถึงเรียกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนึ่งเดียว สร้างสถิติใหม่ทำสถิติทำลายสถิติเดิม อยู่เรื่อยๆงวดนี้ทำ3งานติด นะครับขนาดยังไม่ได้แสดงนะงานที่3เนี่ย ถ้าจะแสดงคนจะขนาดไหน ตามไปดูคืนนี้ที่ชัยภูมินะคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>